ใครที่หงุดหงิดบ่อยๆ หรือมีคนใกล้ตัวที่หงุดหงิดบ่อยๆ แล้วก็ฟังคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการนวดกดจุดฝ่ามือนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยคลายการหงุดหงิดลงไปได้เลยค่ะ ใครที่กำลังหงุดหงิดอยู่นะคะ ให้คว่ำมือลงแบบนี้ แล้วกดจุดบริเวณนี้เลยค่ะ บริเวณนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะคะ กดจุดตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องใช้ตัวนี้ THEORILAX Aroma Oil นะคะ ทาไปบริเวณที่เราจะกดจุดค่ะ ทาไปบริเวณนี้เลยนะคะ เพื่อช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ คลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยลูดแบบนี้เลยค่ะ วนๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 10-15 วินาที ขณะที่วนน่ะจะรู้สึกตึงๆนะนั่นแสดงว่าเราตึงมากๆนะคะทำเป็นประจำเพียงเท่านี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ใช้ THEORILAX Aroma Oil ตัวนี้นะคะ ทาบางๆก่อนการนวดคลึงค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยคลายความหงุดหงิดลงได้เยอะเลยค่ะ แล้วตอนนี้มีราคาดีอยู่มากๆ ปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ